เราให้กำลังใจพวกคุณลูกหลาน ผมนึกไม่ถึงว่า จะมีวันนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย ขอสารภาพตามตรงว่า7 ปีนะครับ7 ปีที่ผมลี้ภัยออกมาจากประเทศไทย ปีหลังๆค่อนข้าง ไร้ความหวัง แต่ปรากฏว่าการต่อสู้ของคนหนุ่มสาวนักเรียนก็ได้มาต่อความหวัง ของ รุ่นลุงอย่างผมนะครับก็ แล้วร้องเพลงมันจะหยุดการขันไหม ร้องไม่ได้ อาพูดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือก็ขอส่งเสียงจาก กรุงปารีสไปถึง สนามหลวงประเทศไทยนะครับจากลานรีพับลิกถึง สนามหลวงประเทศไทยซึ่งมันก็เป็นความหมายเดียวกันนั่นแหละนะครับ สนามหลวงไม่ได้แปลว่าเป็นสนามของกษัตริย์นะครับ หลวงก็คือความกว้างความใหญ่ความ กษัตริย์รัชกาลที่10วชิราลงกรณ์ ผู้อยู่ในเหตุการณ์วันที่6ตุลาคม วันที่3และ4ตุลาคมประมาณนี้นะครับ รัชกาลที่10ได้ไปใช้โทรโข่ง พูดกับลูกเสือชาวบ้านเมื่อปี 2519 มีหลักฐานอยู่ในหนังสือพิมพ์ดาวสยามหน้าหนึ่ง ว่ารัชกาลที่10เป็นส่วนหนึ่งในฆาตกร6ตุลา รัชกาลที่9กษัตริย์ภูมิพลเป็นผู้วางแผน ฆ่าพวกผมเมื่อวันที่6ตุลาคม 2519 นี่คือความจริง ให้ผมไปพูดบนสวรรค์ในนรกหรือบนโลกมนุษย์ ผมจะพูดอย่างนี้ตลอดไป รัชกาลที่9เข่นฆ่านักศึกษาเมื่อ6ตุลาคม 2519 รัชกาลที่10เป็นจำเลยที่4ราชินีจำเลยที่2นี่คือความจริงครับ ใครจะมาเถียงกับผมเชิญนะ แบตมันน้อย เลยต้องพูดความจริงไม่อ้อมละ สมัยไปกระวงไฟเย็นที่กรุงเทพก่อนรัฐประหาร 2557 เนี่ย พูดอ้อมแม่งเขาวงกต8 รอบ แค่จะบอกว่ากษัตริย์อยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร เล่าเรื่องอะไรพระราชาหัวปุ่มเนี่ยจำได้ไหมช่อ เราไปขึ้นเวทีที่ไหนนะหน้า
ปปช
ปปช.ผมจะต้องเล่านิทานเรื่องพระราชาหัวปุ่มว่าสรุปว่า พระราชาประหารรัฐ เล่าครึ่งชั่วโมงครับ แต่รุ่นของ เพนกวิน
อานนท์
อานนท์
รุ่ง
รุ่นลูกรุ่นหลานเขาพูดโดยตรงเลยว่ากษัตริย์วางแผนรัฐประหาร อยู่เบื้องหลังการรัฐประหารและเมื่อประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐประหารกษัตริย์ก็สั่งให้ทหารไปเข่นฆ่าประชาชน ผมโกหกตรงไหนไหม ผมไม่ได้โกหกผมพูดความจริงจากหัวใจ และนี่คือเป็นเหตุผลทำไมผมจึงต้องมาอยู่ฝรั่งเศส ผมจึงต้องทิ้งบ้านท่าเสาที่ผมรักที่สุด ผมมีบ้านที่สวยงามน่าอยู่สงบอาชีพผมคือเป็นนักเขียน ผมเขียนหนังสืออยู่ที่บ้านท่าเสาสบายดีแล้วครับเขียนลงคอลัมน์ใน หนังสือพิมพ์ข่าวสดไม่ต้องไปทำงานออฟฟิศไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นเขียนแล้วก็ส่งเมลไปสบายใจหา นะทำตัวดีๆน่ารักได้เป็นศิลปินแห่งชาติ ได้เดือนละ 20,000 บาท แต่มันเป็นเรื่องกระจอกสำหรับผม นะครับไอชีวิตแบบนั้น ถ้าหากว่าเราเขียนหนังสือแล้วเราไม่สามารถ เขียนความจริงออกมาได้ นะครับ เขาบอกว่าอเมริกาอยู่เบื้องหลังน้องๆนักศึกษาผมก็ ความจริงมันไม่เป็นความจริงหรอก เป็นจริง ผมก็ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องการให้อเมริกาเนี่ยมหาอำนาจพี่เบิ้มของโลกเนี่ย ได้มาล้างบาปการเมืองไทยสักที นะ ช่วยมาล้างบาปล้างบาง ล้างความคิดที่ผิด ที่อเมริกาได้ร่วมกับ รัชกาลที่ 9 สร้างความคิดที่โง่เขลาเบาปัญญา นะ โดยการโปรปกันด้ามาตลอด 70 ปีของรัชกาลที่ 9 ในสมัยยุคของประธานาธิบดีโอบามานะครับ ประธานาธิบดีโอบามาได้จัดหน่วย เก็บกู้ระเบิด เข้าไปปฏิบัติการในประเทศลาว เพราะว่าอเมริการู้สึกเป็นผิดบาปที่ ได้มาทิ้งระเบิด ใช้ประเทศไทยนี่แหละครับเป็นฐานทัพสัตหีบอุบลอุดร ต่างๆโคราช ไปทิ้งระเบิดในอินโดจีน ลาวเวียดนาม จำนวนระเบิดที่ทิ้งน่ะมากมากยิ่งกว่า การทิ้งระเบิดในสงครามโลกครั้งที่สองเสียอีก อเมริกาในยุคของโอบามาก็จึงรู้สึกผิดบาป ก็จึงจัดหน่วยไปเก็บกู้ระเบิดในประเทศอเมริกา เพราะฉะนั้น วันนี้ ผมขอเรียกร้องให้ รัฐบาลอเมริกา คนอเมริกัน ช่วยกันไปเก็บกู้ระเบิดที่ทิ้งฝังไว้ในหัวสมองของคนไทยให้โง่เขลาเบาปัญญา โง่เขลาอยู่กับการเชื่อ ใน การโฆษณาชวนเชื่อ ของกษัตริย์ เชื่อเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้น้องๆพูดไปแล้ว เชื่อกระทั่งว่า กษัตริย์นี่มีบุญญาบารมีถึงขั้นว่า จะนำเอาน้ำทะเลมากลั่นเป็นน้ำมันได้นะครับ พวกเราก็ เป็นคนรุ่นเก่าแล้วนะครับถ้าเทียบกับ รุ่นหลังที่เขาลุกขึ้นมาต่อสู้ ตั้งแต่รุ่นพี่จรัญนะครับ ซึ่ง พวกเราก็ร่วมต่อสู้กันมาตั้งแต่ 14 ตุลาคม 2516 6 ตุลาคม 2519 นะครับ และก็สู้กันมาจนถึงทุกวันนี้ ปี 2563 นะครับ และก็ยังต้องร่วมกันสู้ต่อไปครับ